เลยดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไอ้น้องนี่นะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว
นี่เจ็บปู
แล้วจะปูบ่ลาทีนี้นะ หาเจ็บจะปูบ่
บักน้อยละไว้
ไว้หายะแท้บ่
ใช่บ่ได้
ผ่าซอยพอพ้นนี่
ก็คือให้มันดี
ไม่แนวอื่นนะอย่าตักนะอย่ากินตับมันนะ
ที่กินตับมันได้ตักแกงกับพี่น้องเอ้ย
ไปละ น้อยน้อยดีร้อนจะมันหักได้
อมพนาน ปัดปะได้ มาภูผาตาน้อยฝนตกก็ได้พี่น้องเอ้ยข้างจองอยู่นะฮะ ฝนตกแล้วก็ข้างจองนั่งท่าแม่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่เพิ่นดำหน้าชวนขึ้นแม่เพิ่นอยู่ขึ้นเลยนั่งเฝ้า <laughs> ป่าเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไอ้น้องนี่นะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนก็แห้งอยู่ได้ แต่ว่ามันมันตกก้อนเมฆอีสิเนาะมันไปตกแบบ พายุนะตกก้อนเมฆตกแลนผ่าน ขึ้นมาแต่ดำให้ดำหน้าที่ได้หาอยู่กินก่อน ผู้พาตาน้อยกับย่าได้ที่น้ำปลอมๆอยู่ข้างหน้าก็ขึ้นมาแล้วล่ะ
ลกจะไม่ได้ปู
แล้วจะปูบ่ลาทีนี้นะ หาเจ็บจะปูบ่ มาเป็นช่วงเป็นเจอพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้มาดิ เอาไปเว้น
โอ้โหน้ำลายผู้ใดหาไหม
พี่จะ
ต้มน้ำก่อน ใส่ โคไก่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาตอนไม้ห้าเฮ็ด
เฮ้ย
เวะบ่มีเนื้อกิน จับไก่ ตาเทงนี่ไรจะกินกัน สิหาตัดวายไว้จักหน่อย เอาต้มน้ำทา ตัดวายมาถึงหาลูกไก่
พวกละป้ากาด พวกละป้ากาด
ตอนนี้กะมาฮอดแล้วละไปหาตัดบายกะ ยังเลยแต่ผู้พาเพิ่นยังเลยตาน้อยเพิ่นขึ้นอยู่ท่านฮอดเทงนะ ถือวายขึ้นนำผมเลยพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นจะไปนำหันหัน เอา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 
ลงกินสี่บาท
กะเลาะบ่เพิ่นได้มาฮอดเทงแล้วก็ได้หัน โอ้ฟันเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำไว้แต่หึงเข้าไปหาตัดหวายหากระมากินได้ หากระลัง พากันน้ำหวายอยู่ มีถือว่ากินข้าวชายอยู่จ้ะ ตัวหาทานเห็ดกินนะ โอ้ เอ๊ะมาความพี่น้องเอ้ยอ่ะผมก่อน
ไว้ฮะก็พาเอาเอาแน่
อ่ะ
ผ้าบีเป็นบ่ล่ะ มันก็บ่ได้ผ้าบีเป็น บ่ล่ะ บ่ล่ะนะ มันไฟเป็นมึงเลยนะ มันบักน้อยละไว้ใหม่ละ ตัวไว้เจอไหนคือโลกคนพี่ละ อามาด้วยเชื่อนะมาด้วย
มีกลางหื่นแล้ว
โอ้ย เป็นกลางเรื่อง ที่หนัง เป็นหัวกลางเรื่อง กลางเรื่องหลวง
เออเป็นของพอเจ้าของลาเด้
มันคือใจ
เนื้อทาอันนั้นห้าวพอแห้งทาครีมกันแดดห้าวอีก
ที่ไว้หายะแท้บ่
ทา
สร้างเอามันหาเวลาก็ถึงมาอย่างนั้นมันจะได้ มีคืดได้
มันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ คือโตขึ้น
คือคืนเขา มาเฮ้ยชุ่มนั้นนะบ่
เรื่องเรื่องอะไรเนาะ มันมาทา ตาจูคนเนาะ
ตรงหน้าหน้าคือ ตรงหน้าข้ามเลยหน้าคือมันนั่น
โอ้นี่ละ โอ้ไก่กับตัวใหญ่ขนาดน้อย
ไข่คุกโอก
ไอ้อ่า
ไก่ราคานี้บริทึกได้ระดับเจ็ดสิบแปดสิบกว่าชีวิตเสมอนี่ แล้วได้วายกะตาน้อยกะหุ่น ผ้าพอเพิ่น อันนั้นน่ะบ่มีวิเพิ่นน่ะพันดินโปโปคือมันไหล อย่าใบแล้วก็นี่นำว่าแทงมือละบันวายาพี่น้อย
ไม่นี่ละ
อันนี้
ใส่บ่ได้
ผ้าซอยพอเพิ่นนี่
จาก พาดตันดูดกบอกกันแล้ว
ปีจัง
เดี๋ยววัน น้าน้อยเพิ่น
ไปกินข้าวบ่นั่นละกินบ่ข้าวนี่บ่
เอาตัวตรงอ่ะ
เบิ่งไปมียาให้นังลง
อาจารย์น้ำ
อืมตัวงามๆอืมนี่แหละตัวงาม
นี่คือดำน้ำนี่คือนางบ่าว
เหมาะเบิ่ง ชีวิตกินก่อน กินยานี่ก็นอนเว้นจะนอนอยากลงดำหน้าอีก ลงบ่ดำหน้าบ่ มาดู
บ่ได้
ลงบ่ ลงผมอ้อ
เอามาขอกินได้พี่ตะหน่อย
อ้อเดี๋ยวนี้นะเบิ่ง
เอากินเอาขอนตะหน่อย
เพิ่งกินนะ
บ่
อ้อ
นั่นละกินข้าว
ไม่ได้กินข้าว
จะ
หลุด
ฉันเจ็บท้อ
กินปะชา
หาที่ว่าพระเจ้ากล้วยทางหลัง
ง
แต่น้อย
เห็นแล้วละห้ามจูดมันเป็นเอ็นเอาเลย
ไปกินเพ้อ
เจ้าจอดยังกินต้ม
อยู่ใกล้ทางหลังเว้ย นี่คือทำได้ ข้างหลังหลุด
อ้าวแต่น้อยอันนี้ ไปเถอะผู้เฒ่าอันนี้
จะจับกันนะ
จับมันลา เดี๋ยวจับมันลา
ห้าม
เอามาก็จะโทษนะฮะ
กระเบอร์นั่นยืนนะพ้องเนี่ยกระเบอร์ ไอ้ควักทำไมก้นขี้กุ้ยมันเอาไปไหมนะ
ชุบกระบอกนี้นะ
รูปแล้ว
อย่านำกินน้ำกูเด้อ
เอาละเอาเอาข้าวนี่
ชุบกระบอกนี้นั่น
ชุบเลยชุบแล้วเจ๊ลูก
ทำไมล่ะ จับกัน
เอ๊ะเหยาะได้แกงกินได้
สบายได้ละหมดข้าวได้พี่ชุบยังกินได้ไหม พอเชื่อเก็บ เก็บไม่แน่บ่งเด็กนะล่ะ
นี่ กิน มองกระปูได้ เพิ่นเก็บขึ้นมาเพิ่นตอนลงดำนาบกกาละ
เอาข้าวนี่
อ่าอันนี้อันนี้ก็เฮาตำ รวมเดียวเลยทั้งคิดทั้งโหเนี่ย ทางจะนั่ง เขาเบือนำ
ไม่ต่ำมันยังเป็นโนดโครกโครกมาอยู่โคตรเลย
มาหาแต่แม่
อันนี้
บูบุก
ซื้อมากินนี่เดี๋ยวแก่
หวายเขาเจ้าใบแล้วก็เขาใจเขาเจ้าอันผ้าแล้วแล้วได้ท่านล้าง
ขาดทุนนะ ยังไรอยู่คิดนะ
พุ่นละแล้วเบิดจังล้างบัดเดียว
น้ำตาลค่ะ
มาหลานเพิ่นสิล้างอันนั้นได้ไหมนี่ล้างใส่หม้อเด้อพี่น้องเอ้ย
นะครับผมนะครับ
พอแล้วหามเอ้ย
น้ำน้อยยังกระจิ้มน้ำน้อย ทำเบิ้งเวียง
เก็บล้างก่อนเด้อ
ถ้ามันเป็นแนวนี้ชุดคือเจ้า
นี่คือช่องมันนี่ไปเลย
อืมตัวแข็งโอ้ยเฮ้ยเลย
อันเดียวกิน
ใส่เกลือปรุงโน่ แกงก่อน
ยกมาน้องแน่
แบบบ่เย็นน้ำเลยได้เอาลงทีเดียวเลยโหลดพร้อมเดียวเลยโหลดบ่าย
ข้าวข้าวดำหน้าเราเป็นแล้วนะ มาดำหน้านี่น้ำออกปลาขึ้นที่เจ้า นี่ นี่
ชวนชวนเสียหนู
แล้วเจ๊
พ่อพ่อ
ลูกกามันคือ
พ่อไปเล่นนี่พ่อ
เลย
ว่ามันจะเนอะคืออยู่ช่างโตโน่ครับ เราก็นอนมืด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 แตกก่อน นี่เขาไปคิดควายด้วย นี่จะไปป้าลายจะไปที่ห้องกว่า
สองโมงนะก็จะบ่ายโมงว่า
ฟาดไหนพี่น้องเอ้ย แบบพื้นนี่ก็มันอันนี้นะ
ที่รักก้อย
ก็จะบ่ายโมงเลย
สูงนี่อยู่ให้อยู่หน้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า วิงานเราทันแล้ว เห็นให้เห็นหน้าละ
กับเรา
พุละอย่างนี้ขึ้นปูขึ้นป่าขึ้นหมูกะ
ลาบก้อยจ้อ
เดี๋ยวให้แล้วหน้า
พอปีพอพอไปไปไม่มีเสียงมันหง
กินเพิ่มหน่อย
ก็เอาเลย
เพราะปีแล้วนี่
กินข้าว
ออกเลย
จำน้ำตาลพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ๆตรงนี้
รถจะเก่าเนี่ยนะ ไม่ให้ให้
อ่ารอทาหม้อฟดก่อนพี่น้องจะเอาไก่ลงก็ได้ ต้มมันวายท่านะ
ที่ไรน้อง
หม้อก็เริ่มสิฟดแล้วล่ะ
จะเปิดจะเปิดแม่คุยนะ
จักหน่อย เพราะว่าเฮาสิต้มให้น้ำเดือดๆเอา
แม่
ไก่ลงนะแกงไก่ใช้ไหวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีอยู่ใน
มันได้ไปที่
บ่มีอยู่ในกิน
วะ
ไอ้ห่านี่มันพูดมาตอนเลิกอีเรื่องเนี่ยถูกไหม
อืมตัวพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้สิเอาไก่ลงก่อน
กินมาตามไปนะ
ครับ
มากันกินมาตามไปนะ นะ เดี๋ยวลูก ตับกันสุกแล้วตับกันสุกแล้ว
คนที่กับช่าง เขาจะโคนใกล้ทั้งหมดแล้ว
อืมขาหัวละ
โอ้ยขนไก่มันพี่น้องเอ้ยคนขี้สามบ่ลืมแล้วแน่ตกละ
โอ้ยเนาะกูพี่กูกูพี่กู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 นั่นเนาะ
ก่อน พอดีเลยโลดน้ำ ก็คือเนี่ยน้ำน้อยไปจ้ะโอ้
เชื่อหรือเปล่าประเด็ก
ยัง อ๋อต่อ
อืมไปหูไปด้วย
แกงไก่ค่อยกะ เป็นแซ่บแล้วล่ะ ต่อเราจะให้พี่น้องเอ้ยน่าจะได้กินแล้วบัดนี้ ตอนสุดท้ายแล้วล่ะรอ ฝนจังหน่อยให้ไก่สุกก่อนจะปรุงก็มากินก็ได้ ตอนนี้ก็จะกินข้าวแล้วล่ะท้องเขาจอกแจกจอกแจกเข้ามาแล้วท้องก็ได้
ตับมัน
ไม่กินตับมันไม่แนวอื่นนะอย่าตักนะจะกินตับมันไหน
ที่กินตับมันได้ตักแกงกับพี่น้องเอ้ยนี่มีแนวเยอะยังไงตักอะไรถ้าบ่มีแนวเยอะคือสิบ่ตักเพิ่นก็ได้ อ่าเฮาก็หา ตักแกกินข้าวก่อนบัดนี้ เออตัวเปื่อยมาละวายกับพี่น้องอ้อมเพิงพอละ
อันเชื่อน้ำแน่นอน
พอละเอาน้ำมา
น้ำเชื่อเลย เอาน้ำมาแล้ว กระโตดรูดได้เหรอเอ้ยกระโตดรู้ว่าเรา
โจเจ้า
อ่ะ สิได้กินหรือบ่ได้กินกระทาเบิ่งนี้ละบัดนี้ละ
โอ้ย
อืมอืมอืม
ผู้พาเพิ่นเอาเฮามาเลยตาน้อยรับไปละ จอบจอบสิ <laughs> จอบจอบไปสิ นี่อยู่ในกินนะแกงไก่ได้พี่น้อยแกงไก่ใช่ไหมคือเก่าอันนี้ฮะ
นี่ได้ตับนะเฮาเด้อ
ให้ตับ
โอ้
ลาดไปเชิญมาเป็นเนี่ย มองว่านะครับไม่มองยังบ่บ่หูนี่ คนดำๆสูงๆหมดหรอ มาตรงนี้ถึงจับก็คือ
เอากินได้บ้าเอ้ย
กินตับบ่ กิน พอตัดวายกับไปน้ำโซยน้องนี่พี่น้องเอ้ย
มาสดๆนะฮะ
ปะปะโหหู
นี่
อืม
ต่อ
ก็บอกป้าอืม
อันนี้ ข้าวเรือปลา ไอ้กำใหญ่กันละพี่น้องข้าวเรือปลา ปลากัน
ชุบใหญ่ปะ
เจ้าของคืนยังเจอเนาะ เอาเข้าประเภทนั่นแหละได้นกตัวนี้ สายพันธุ์ท้องเนี่ยมันบินลงมา
นี่นี่เจ้าแกพอไปทางมาเท่านี้
มันมีขนมอะไรไม่ได้
คืนว่าเราลงก็ไม่ลง
ไม่ลงมันมันมีออกเลยน้องจะป่าที่มันจะกับบินเท่าเนื้ออะไรเนี่ย
มีโรคน้ำมันเป็นไม้ทุบ มันเป็นเจ็ด
ไม่จุ๊บมึงได้เลยว่าเอาผลอยากคนเลย
อ่าบัดนี้หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำยากอะจะได้หาพักผ่อนก่อนพี่น้อย พักผ่อนยาตอนแรกกะจะได้ลงหาดำไม้ดำนาคือเก่าหั่นละ สูงนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิขึ้นป่ากะสิบ่ได้ขึ้นได้เพราะว่าเฮายังบ่ทันแล้วเวแล้วงานนะ สูงดำให้ดำหน้า อันพุละ สิได้ขึ้นก็ได้ แล้วให้แล้วหน้าหรือว่าแล้วดำให้ดำหน้าสำเร็จภารกิจเรือพุละ ขึ้น สูงนี้สิขึ้นมากะยะนะมักพ่อกระเทินก็เลยบ่ขึ้นอยู่ตามบ้านไปก่อนหาอยู่หากินตามบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้กะติดตามเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยที่หากินหากินหยังก็อยู่ตามบ้านนี่กะ หากระปู ช่ำน้องโหลดหากระปูพี่น้องเอ้ย เอาแล้วบัดนี้หาดำให้ดำหน้าก่อนตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะ